สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับผมที่ติดตาม DroidSans Review กันมาตลอด แล้วก็วันนี้แล้วก็มีโทรศัพท์ที่ราคาใกล้เคียงกัน 2 รุ่นก็คือ Huawei Honor นะครับ U8860 แล้วก็ตัวนี้ครับ จริงตัวนี้คือ HTC One V นะครับแต่ว่าพอดีว่ามันเป็นตัวเครื่อง demo นะครับผมกล่องเป็นแบบนี้เพราะกล่องขายจริงก็จะเป็นกล่องทรงไข่เหมือนกับตัว One X นะครับ เดี๋ยวเรามาแกะ One V ก่อนละกันถ้าอย่างนั้น จะมีตัวเครื่องนะครับ One V จะเป็นทรงแบบนี้ครับ อุปกรณ์ในกล่องอะแดปเตอร์นะครับ หูฟัง Small Talk แล้วก็สาย Micro USB ครับ Huawei Honor นะครับ ก็นี่ครับตัวเครื่อง ประมาณนี้ครับ นี่เป็นกล่องขายจริงนะครับผมก็จะมีเหมือนกันครับอะแดปเตอร์นะครับ สาย Micro USB ครับแล้วก็หูฟัง Small Talk นั่นเองจะเห็นนะครับว่าทั้ง2รุ่นนี้มีขนาดใกล้เคียงเลยนะครับดูนะครับเทียบความสูงแล้วก็ไม่ต่างกันมากนะครับแล้วก็ความหนา ความกว้างของตัวเครื่องก็พอๆกันนะครับแล้วก็ ด้านความหนาความบางก็แทบจะไม่ต่างกันเลยนะครับ ราคาเปิดตัวทั้ง2รุ่นนะครับ HTC One V อยู่ที่ 9,900 บาทแล้วก็ Huawei Honor อยู่ที่ 9,990 นะครับ สิ่งที่ต่างกันทั้ง2รุ่นก็คือหน้าจอของ Honor ครับ4นิ้ว ของ HTC One V นี่ 3.7 ส่วนปุ่มด้านล่างครับทาง Huawei ก็จะมีเมนู Home Back Search นะครับแล้วก็ทาง HTC One V จะเป็น Back Home แล้วก็ Recent App นะครับคือแอปที่เปิดล่าสุดนั่นเองจะถามว่าเอ๊ะทั้ง2รุ่นเป็น Active Switch เหมือนกันนะครับแต่ว่าทำไม Huawei ไม่มีปุ่ม Recent App ปุ่ม Recent App ของ Huawei เนี่ยคือกดปุ่ม Home ค้างส่วนด้านบนครับก็จะมี earpiece หรือว่าลำโพงสนทนาอยู่ส่วนทาง Huawei ก็จะมีกล้องหน้าด้วยนะครับขนาด 300,000 ส่วน HTC One V ไม่มีกล้องหน้านะครับ ทางด้านซ้ายของ Huawei ครับก็จะมี Volume Rocker ด้านล่างก็จะมีพอร์ต Micro USB ครับแล้วก็ช่องไมโครโฟนตัวด้านขวาครับเรียบไม่มีปุ่มอะไรเลยนะครับ ด้านหลังครับก็มีกล้องขนาด 8 ล้านครับ LED flash นะครับผมแล้วก็ลำโพงอยู่ตรงนี้ ส่วนด้านบนครับก็มีปุ่ม power นะครับแล้วก็ช่องเสียบแจ็ค 3.5 ส่วนวิธีการแกะฝาหลังก็แงะขึ้นมาจากด้านล่างครับ ทาง Huawei ครับให้แบตขนาด 1,900 มิลลิแอมป์มาช่องใส่ซิมก็ตรงนี้ครับแล้วตรงนี้เป็นช่องใส่ micro SD card ครับ นี่ครับกับฝาหลังก็นี่ครับกดเข้าไปแบบนี้เลยมาทางด้าน HTC One V บ้างนะครับ ทางด้านซ้ายโล่งมีพอร์ต micro USB อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ ดีไซน์ของ One V ครับก็จะเป็นดีไซน์แบบที่มีคางนะครับคือโค้งมาแบบนี้ครับ ส่วนช่องไมโครโฟนครับอยู่ที่ด้านล่างทางด้านขวาครับมี volume rocker ครับเพิ่มลดเสียง ด้านหลังครับเป็นกล้องขนาด 5 ล้านพิกเซลนะครับพร้อม LED flash ก็มีโลโก้ HTC ตรงนี้ส่วนด้านบนนะครับปุ่ม power แล้วก็ช่องเสียบแจ็ค 3.5 ครับ small talk body ด้านหลังนะครับของ HTC นี้เป็นโลหะนะครับผมส่วนฝาหลังนั้นไม่มีนะครับจะมีแค่ส่วนที่อยู่ด้านล่างนี้ก็คือเปิดออกมาแบบนี้ครับ ช่องใส่ซิมการ์ดอยู่ตรงนี้นี่ช่องใส่ micro SD card ตรงนี้เป็นลำโพงนะครับ เวลาประกอบเครื่องก็แบบนี้ครับ ส่วนของวัสดุนะครับทาง HTC ตัวเครื่องมันเป็นโลหะนะครับผมมีส่วนประกอบของโลหะเยอะพอสมควร ส่วนทาง Huawei นี่ บางส่วนจะเป็นพลาสติกขึ้นรูปบางส่วนก็เหมือนกับ จับดูก็ไม่แน่ใจเป็นโลหะหรือเปล่านะครับแต่ว่าถ้าพูดถึงว่างานประกอบทั้งสองรุ่นนี้ก็ถือว่าโอเคทั้งคู่นะครับ มาพูดถึงสเปคคร่าวๆกันบ้างนะครับผมทั้ง 2 รุ่นนะครับ Run Ice Cream Sandwich นะครับ Android 4.0.3 นะครับทาง Huawei ครับก็จะมีส่วนของ widget นะครับแล้วก็มีของ UI ครอบใน Ice Sandwich แต่ว่าไม่มากนักคือจะมีความที่ว่าเป็น Pure Google อยู่เยอะพอสมควรจะเห็นว่าหน้าตาแบบนี้ครับเห็นไหมครับแล้วก็มาดูส่วน App Drawer ครับนี่ครับเห็นไหมครับเรียกว่าจะเหมือนกับตัว Galaxy Nexus หรือว่าเหมือนกับเป็น Pure Google นะครับเดี๋ยวลองดูส่วน Setting เห็นไหมครับตัว Setting นะครับก็เป็นลักษณะเดียวกันกับ Ice Cream Sandwich นะครับ ทางด้านของ HTC One V นะครับก็จะเป็น Sense UI มาครอบ Ice Cream Sandwich อีกทีหนึ่งนะครับจะเห็นว่ามีความเหมือนกับ Sense UI รุ่นก่อนๆมากกว่าครับแต่ว่าความลื่นไหลอะไรนี่มากขึ้นนะครับ ถ้าเกิดเราไปดูในส่วนของ Setting นะครับส่วน Setting ก็จะมีความเป็น Sense UI อยู่ ทั้งคู่นี่ RAM 512 นะครับ CPU ก็เป็นซีรีส์เดียวกันครับคือเป็น Qualcomm Snapdragon ทางด้าน Huawei เนี่ย 1.4 GHz แล้วก็ทาง One V นะครับ 1.0 GHz และในครั้งนี้ครับเราจะเปลี่ยนรูปแบบการรีวิวนิดหน่อย โดยเราจะเอาการปะทะกันครับจับชนกันเลย ด้วยการทำ benchmark วัดนะครับประสิทธิภาพกันว่าเป็นยังไงก่อนเลย เริ่มจาก Multi-Touch Tester ครับดูว่า Multi-Touch ของแต่ละตัวนั้นรับได้กี่จุดนะครับทาง Huawei Honor ครับนี่ 2 จุดนี่เพลินๆครับเห็นไหมครับ สูงสุด 2 จุดครับนี่สูงสุด 2 จุดครับแต่ก็ลื่นครับสบายๆไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ ทางด้าน HTC One V ครับ 1 2 3 4 5 6 ปึ๊บปึ๊บสูงสุดคือ 10 จุดนะครับผมแล้วก็ 2 จุดนี้ก็ลื่นครับ ถ้าเป็น 3 จุด 3 จุดนี้ก็ไม่มีปัญหาครับเรียกว่าไม่มีการสลับของตัวจุดที่สัมผัสเลยนะครับเห็นไหมครับนี่4จุดก็ถือว่าเยี่ยมเลยครับ ถัดไปนะครับเราทำ benchmark โดยจะเริ่มจาก quadrant ก่อน เราจะทำการ test พร้อมกันนะครับโดยการกดพร้อมกันเลย ผลคะแนนทั้งสองรุ่นก็ออกมาแล้วนะครับ HTC 2,118 คะแนน แล้วก็ทาง Huawei นะครับผม Honor 1,926 คะแนนครับ อาจจะงงว่าทำไมไอ้นี่ test เสร็จก่อนแต่ทำไมคะแนนน้อยกว่าครับ ผมก็งงครับ เดี๋ยวเราไปต่อที่AnTuTu แล้วกันครับ และนี่คือแอปอีกตัวหนึ่งครับที่เราจะมาทำ test กันก็คือ AnTuTu นั่นเองนะครับ โดยเราจะทำแบบ full test เลยนะครับ เรียบร้อยครับคะแนนรอบนี้ออกมากลายเป็นว่า Huawei Honor ครับ 3,556 คะแนน แล้วก็ HTC One V ตกไปเหลือ 2,470 คะแนนนะครับจะเห็นว่าเบนช์มาร์กคนละตัวกันคะแนนก็จะไม่เท่ากันนะครับ คราวนี้ครับเราก็มาลองเปิดเว็บ เปิดเว็บ ไปเข้าเว็บ DroidSans ทั้ง 2 เครื่องนะครับ แล้วก็จะดูว่าการเล่นเว็บนั้นเป็นยังไงนะครับ นี่ ทั้ง 2 เครื่องรองรับ Flash นะครับผมเป็น Flash 11 แล้วตอนนี้ เรื่องของเวลาการโหลดหน้าเว็บอะไรนี้ไม่ต้องสนใจครับ เราไม่ดูนะครับ มันต่างกันแค่เสี้ยววินาที เพราะฉะนั้นเราจะดูแค่ว่าพอโหลดเสร็จแล้วเนี่ยมันลื่นไหลอะไรยังไงแค่ไหนนี่ครับเจอนะครับว่าทาง Huawei ทำมาดีนะครับ ความลื่นไหลนี่ถือว่าใช้ได้เลยครับ ดูครับ นี่ครับ นี่ครับ ในทาง HTC บ้างครับผมนี่ จะเห็นนะครับว่า อาจจะลื่นไม่เท่า Huawei ครับ แต่ว่าผมว่าก็ถือว่าไม่แย่ครับ โอเคทีเดียวนี่ครับซูมเข้าออกนะครับ เอาละครับมาตอบด้วยเรื่องเสียงของลำโพงครับแน่นอนครับไม่ว่าเป็นเสียงริงโทนเสียงการฟังเพลงออกจากลำโพงอะไรแบบนี้ครับจะรู้ว่าความดังเบามันต่างกันแค่ไหนนะครับแล้วก็สภาพเสียงเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราจะใช้เพลงเดียวกันคือเพลงของ Adele นะครับผม Rolling in the Deep เดี๋ยวผมปรับเสียงขึ้นสุดก่อนนะครับ
Finally, I can see you crystal clear. Go ahead and sell me out and I'll lay your ship bare. See, I'll leave with every piece of you. Don't underestimate the things that I will do. See you crystal in the deep. You have my heart.
นะครับดังประมาณนี้ครับซึ่งความระดับความดังผมว่ามันก็โอเคครับถือว่าดังเลยคราวนี้มาลองดูทางฝั่ง HTC One V บ้างครับ เพลงเดียวกันนะครับแล้วก็จะปรับวอลลุ่มให้ดังเท่ากันด้วย สุดๆ
There's a fire starting in my heart. You played it to the beat.
นะครับจะมีความแตกต่างกันอยู่นะครับ
You played it to
ซึ่งฟังดูนะครับลำโพงทาง Huawei ครับจะมีความใสมากกว่านะครับผมแต่ว่าความดังนี่ไม่ต่างกันมาก คราวนี้ครับเรามาต่อด้วยกล้องถ่ายภาพนะครับ เริ่มจากทาง Huawei กันแล้วครับทาง Huawei นะครับเป็นกล้องขนาด8ล้านพิกเซลนะครับ ดูว่ากล้องของ Huawei ครับจะออกมาแบบเรียบง่ายก็คือตรงนี้ครับเป็นการสลับกล้องหน้ากับกล้องหลังนะครับปุ่มนี้ นี่ครับสลับเป็นกล้องหน้าแล้วก็แตะกลับสลับเป็นกล้องหลังนะครับผม แล้วก็ตรงนี้คือเลือกเปิดปิดแฟลชครับแฟลช on นะครับ แฟลช off แฟลช auto ส่วนด้านขวาครับก็เป็นปุ่มที่ว่าปรับโหมดกล้องถ่ายภาพและโหมดวิดีโออันนี้ปุ่มชัตเตอร์ครับส่วนมุมขวาล่างครับก็คือแกลเลอรี่ครับย้อนกลับไปดูภาพที่เราถ่ายมานะครับ นี่ ครับ ส่วนทางด้านซ้ายนะครับจะมีแถบอยู่ตรงนี้นะครับเมื่อแตะครับก็จะเป็นส่วนที่เมนูเพิ่มเติมปุ่มบนสุดครับคือ Shooting Mode นะครับผมจะมี Single นะครับ HDR Mode แล้วก็ Panorama นะครับถัดมาก็จะเป็นเรื่องของ ฟิลเตอร์ครับ เคยปิดฟิลเตอร์ครับมี Negative นะครับมี Solarize Polarize Aqua แล้วก็มีฟิลเตอร์เพียบเลยครับให้เลือกเล่นนะครับ ถัดมาครับเรื่องของ White Balance ครับมี Auto White Balance มีใต้สภาพแสงต่างๆครับ Daylight Fluorescent นะครับ Cloudy แบบนี้นะครับ ส่วนล่างสุดครับเป็น Setting ครับคือจะมีการเลือก Scene Mode นะครับผมมี Off Auto Action Portrait Landscape นะครับ Image Adjustment นะครับผมปรับค่า Exposure มี Timer ครับตั้งเวลาถ่ายนะครับ Review คือเวลาที่ว่าถ่ายเสร็จแล้วเนี่ยภาพมันจะค้างอยู่ให้เรารีวิวก่อนต่อหรือเปล่า Picture Quality ครับ Super Fine ขนาดภาพสูงสุดคือ 8 ล้านนะครับ Auto Focus ครับ HDR Grid GPS Tracking นะครับผมอันนี้ครับวิธีการถ่ายภาพก็ง่ายๆครับ Auto Focus มันจะโฟกัสเองอยู่แล้วนะครับ เราสามารถจะแตะเพื่อโฟกัสก็ได้นะครับ นี่ครับแตะไปตามจุดต่างๆแล้วก็โฟกัส ทุกท่านจะได้ยินนะครับเมื่อผมแตะปั๊บเสียงของการโฟกัสครับ ดังน่ากลัวมากและ ปิดไม่ได้นะครับผม นี่ครับแล้วก็ถ่ายภาพ ก็ถือว่าการโฟกัสภาพค่อนข้างเร็วนะครับแล้วก็ shutter speed ก็ค่อนข้างโอเคเลยนะครับจะติดก็ตรงนี้แหละครับเสียงของการโฟกัสแล้วก็เสียงของชัตเตอร์นะครับเสียงโฟกัสนี่ดังมากๆส่วนในหมวดของการถ่ายวิดีโอนะครับ ก็จะมีความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ 710p ครับเป็น HD นะครับผมแล้วก็สามารถเลือกปรับ white balance ได้นะครับรวมถึง setting ต่างๆก็จะมีเรื่องของรีวิววิดีโอนะครับมี GPS tag คือ option จะน้อยกว่าส่วนการถ่ายภาพนะครับ คราวนี้เรามาลองดูกล้องของ HTC One V บ้างนะครับ UI กล้องของ HTC One V นะครับจะเห็นว่าเรียบง่ายเช่นกันซ้ายบนสุดครับเลือกเปิดปิดแฟลชครับ on off auto นะครับ setting ครับตรงนี้ ก็จะมี Self Timer ครับ ตั้งเวลาถ่ายความละเอียดภาพครับสูงสุดคือ 5 ล้านนะครับ ถัดมาก็เป็น Video Quality ครับสูงสุดคือ 720p การรีวิวภาพถ่ายหลังจากถ่ายเสร็จนะครับผมจะเลือกรีวิวหรือเปล่านะครับ แล้วก็ Image Adjustment ครับ เลือกได้นะครับว่าจะปรับ Exposure ปรับ Contrast Saturate ปรับค่า ISO ได้นะครับผมมี Auto แล้วก็ขึ้นไปสูงสุดที่ 800 นะครับ ปรับค่า White Balance นะครับ เลือกได้ Storage Card ครับ จะเลือกเก็บภาพไว้ที่ไหน Continuous Shooting ก็คือไอ้โหมดที่ว่าแตะชัตเตอร์ค้างแล้วถ่ายรัวรัวรัวนะครับ เดี๋ยวกดให้ดู Camera Option ครับ ก็คือเลือกเปิด Face Detection คือจับหน้าคนหรือเปล่านะครับผมมี Auto Smile Capture คือถ้าคนยิ้มปุ๊บ มันก็จะถ่ายเลยนะครับ เป็น Auto Smile Capture ส่วนของ Wide Screen ครับ จะเป็นการปรับภาพให้เป็น Wide Screen คือมีการ crop ภาพถ่ายนะครับผมให้มันเหมาะกับหน้าจอเราพอดีเป๊ะ Video Option ครับ ส่วนของการถ่ายวิดีโอก็จะมีโหมดต่างๆ เช่นเลือกอัดเสียงด้วยหรือเปล่านะครับผม แล้วก็ Camera Interface นะครับ ก็จะพูดถึงส่วนของชัตเตอร์ครับ ตัวที่เสียงชัตเตอร์จะเลือกเปิดแล้วก็ปิดได้นะครับผม แล้วก็มีการเปิด grid เพื่อกำหนดเรียกว่าสัดส่วนของภาพด้วยนะครับ ส่วนของ A ครับคือ Auto Scene นั่นเองครับ ด้านบนสุดคือ Slow Motion คือเลือกอัดวิดีโอแบบ Slow Motion นะครับ ก็จะมี Scene Mode เช่น Auto HDR Panorama Portrait Group Portrait Landscape มี Whiteboard มี Close Up มี Low Light อะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็มีการเลือกปรับสีได้ตามใจชอบเช่นกัน ส่วนปุ่มสีฟ้านะครับคือปุ่ม Effect นะครับผม โดยมันจะมี Effect หลายแบบด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น No Effect ครับ Distortion นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ เห็นไหมครับ Distortion Vignette ครับ ก็เป็นการถ่ายภาพแบบ Vignette คือทำให้ขอบภาพดำๆนะครับผม ส่วน Depth of Field ครับ คือกำหนดจุดหน้าชัดหลังเบลออะไรประมาณนี้นะครับ Dot ครับ ก็จะเป็นการเปิดฟิลเตอร์แบบนี้ มี Mono ครับ มี Country แล้วก็มีโหมดถ่ายภาพ แล้วก็มีฟิลเตอร์ให้เลือกเล่นมากมายนะครับ ส่วนปุ่มนี้ครับเป็นปุ่มวิดีโอเมื่อกดแล้วจะอัดวิดีโอทันทีเลยนะครับผม แล้วก็นี่ปุ่มชัตเตอร์ครับ และที่ผมมีโชว์ก็คือส่วนของ continuous shooting นะครับผม คือคล้ายๆการยิง burst mode นั่นเอง เมื่อเรากดถ่ายภาพค้างไว้แบบนี้ครับ นี่ครับ จะเป็นการยิงภาพครับ ยิงกันแหลก ยิงกันกระจุยครับ คล้ายๆกับตัวของ AC1X นั่นเองนะครับ อาจจะไม่เร็วเท่าคือตัว 1X นี่อาจจะได้ประมาณว่า 4 ภาพต่อ 1 วินาทีครับ แต่นี่อาจจะได้ไม่ถึงนะครับผม เรียกว่าเพราะว่า CPU มันไม่แรงเท่าขนาดนั้นนะครับผม แต่ว่านี่ครับ เราก็จะได้ภาพมาเพียบเลยครับ แล้วก็สามารถจะเลือกเก็บภาพที่ดีที่สุดไว้ได้ หรือเลือกเก็บภาพที่เราชอบไว้ได้ และนั่นคือตัวอย่างของตัว Camera UI ของทั้งสองรุ่นนะครับ ซึ่งเรื่องของกล้องนะครับ One V ได้เปรียบอยู่แล้วนะครับ เพราะ Image Sense แล้วก็ Sense Camera นี่มีเรื่องเยอะมาก ส่วนของด้านของ Huawei Honor นะครับ UI กล้องอาจจะไม่โดดเด่นมากนักนะครับผม แต่ว่า จุดแข็งเขาคือความละเอียดกล้องครับอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลครับมาต่อกันด้วยการเล่นเกมทดสอบประสิทธิภาพเครื่องนะครับผมแน่นอนว่าเกมล่าสุดผมเพิ่งสอยมานะครับ Virtual Tennis ของ Sega ครับผมซึ่งก่อนหน้านี้ครับมัน Exclusive เฉพาะทาง Xperia ครับ มี Xperia Play ตอนนี้เขาเปิดให้โทรศัพท์ที่ไม่ใช่ Xperia ซื้อได้แล้วนะครับผม ซึ่งผมจัดการสอยมาครับด้วยสนนราคาประมาณ 150 บาทนะครับ Virtual Tennis ครับ อยากจะเริ่มจาก Huawei ก่อนแล้วกัน นี่ครับตัวนี้คือโลโก้ของ Snapdragon ครับเห็นว่าเกมนี้นี่ Exclusive ครับ Snapdragon ตอนนี้ซื้อได้ครับแต่เท่าที่เห็นนี่ CPU ที่ใช้พวก TIO Map หรือว่าใช้ของ ทาง Deca นี่จะยังซื้อไม่ได้นะครับผมไม่แน่ใจว่าอาจจะซื้อไม่ได้เลยหรือเปล่านะครับแล้วจัดเต็มเพราะว่าเนี่ยครับทั้งฉากทั้งตัวละครนะครับแล้วก็มีการเคลื่อนไหวตลอดเวลาครับ โอ้โอ โอเคครับเดี๋ยวขอรับฝีมือแป๊บนึงครับ ได้มาแล้วหนึ่งลูก มีท่าไม้ตายนะครับ Big Shot นะครับผม เกม3มิติครับแล้วก็ไม่ธรรมดาด้วยกราฟิกถือว่าโอเคมากๆเกมนี้ทั้งเสียงทั้งภาพไม่มีกระตุกครับใช้ได้ Huawei Honor ครับ CPU ตัวนี้ขนาดเป็น Single Core ครับ 1.4 GHz ถือว่าโอเคทีเดียว คราวนี้ครับ HTC One V ครับเกมเดียวกันครับ Virtual Tennis เนี่ยครับเห็นนะครับว่าทั้ง2เครื่องสามารถเล่นเกม3มิติแจ่มๆได้แน่นอนครับก็เห็นนะครับถึงแม้ CPU จะเป็น Single Core ครับไม่ใช่ Dual Core ไม่ใช่ Quad Core แต่ว่าการเล่นเกม3มิติแบบนี้ก็ยังถือว่าทำได้ดีนะครับ ก็เห็นการเทียบสเปคกันไปแล้วนะครับ คราวนี้มาดูการใช้งานนะครับ Home UI นะครับ Notification Bar Screen การตั้งค่าต่างๆ รูปแบบของ UI แต่ละยี่ห้อมันแตกต่างหรือเหมือนกันยังไงนะครับ เดี๋ยวคราวนี้เราจะเริ่มจากทาง HTC ก่อนแล้วกันนะครับ มี Sense UI ครอบอยู่แน่นอนครับสำหรับด้านบนครับ Notification Bar ครับก็มีแถบแจ้งเตือนต่างๆ เตือน WhatsApp ครับ เตือนโปรแกรมที่ติดตั้งไปล่าสุดนะครับ แล้วก็ด้านบนนี้ก็จะมี Clear ครับ Clear Notification ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ส่วน Setting อยู่ตรงนี้ครับในเรื่องของ Setting นะครับ การตั้งค่าต่างๆเนี่ยก็จะเป็นรูปแบบของ Ice Cream Sandwich นะครับ แต่ว่าก็จะมีการวางธีมหรือเอา skin มาทับอีกชั้นหนึ่งให้ดูเป็น Sense UI นั่นเองนะครับการเปิดปิด Wi-Fi Airplane Mode นะครับ Bluetooth อะไรอยู่ตรงนี้ข้างบนหมดเลยนะครับ ถัดมาคือ Personalization ครับ คือการปรับแต่งในส่วนของ Home Screen ต่างๆครับ ปรับ scene ปรับ skin นะครับ ปรับโทนสีของตัวเครื่องของ Sense UI นะครับ แล้วก็ Wallpaper อยู่ตรงนี้ครับ หลายคนหาไม่เจอครับว่าเปลี่ยน Wallpaper ยังไงอยู่ตรงไหนนะครับ มันอยู่ในส่วนของ Personalize มันอยู่ในส่วนของ Personalization นั่นเองครับ ซึ่งตัวนี้ครับ นอกจาก Wallpaper ธรรมดาแล้วเราก็เอาภาพจากแกลเลอรี่มาทำ Wallpaper ได้ด้วย รวมถึงครับสามารถจะดาวน์โหลด Live Wallpaper จาก Google Play Store ครับมาลงตรงนี้แล้วก็เลือกเปลี่ยนเป็น Live Wallpaper ก็ได้เช่นกัน อีกส่วนหนึ่งครับคือ Language แล้วก็ Keyboard นะครับ ตรงนี้ก็สามารถจะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้ นี่ครับเป็นเมนูไทยเลย นี่ครับแบบนี้เห็นไหมครับนะครับเมนูส่วนมากประมาณ 90% ในการเป็นภาษาไทยทั้งหมดเลยนะครับผมนี่ ในส่วนของ Home Screen นะครับบน HTC One V ครับก็จะถูกเปลี่ยนไปให้เหมือนกับตัว Cream Sandwich นะครับผมคือไม่สามารถจะหนีบแบบนี้ได้นะครับ คือคลิปขึ้นมาเนี่ยไม่มีแล้วนะครับผมจะเป็นการแตะค้างที่หน้าจอครับแล้วก็จะดึงหน้าทั้งหมดขึ้นมาครับ มีทั้งหมด 5 หน้านะครับสูงสุดแล้วนะครับ แล้วก็ปรับแต่ง widget แล้วก็แอปพลิเคชัน shortcut ที่วางบนหน้าต่างๆ ก็ได้เช่นเดิมนะครับ โดยที่ด้านล่างครับจะมี widget อยู่เห็นไหมครับ แบบนี้หน้าไหนบ้างก็เลือกครับ แล้วก็เลือก bookmark ไปใส่แบบนี้รวมถึงแอปพลิเคชันต่างๆครับ ก็สามารถจะเลือกวางได้เช่นกันครับแอปตัวไหนใช้บ่อยอะไรยังไงก็ตามนะครับ ก็เลือกแต่สมมติใช้ Task Manager Twitter นะครับ Task นะครับผมก็เห็นว่า widget แล้วก็แอปพลิเคชัน shortcut ครับถูกวางไว้บนหน้าจอนั้นๆรวมถึงสามารถจะย้ายได้ตามใจชอบครับ แตะค้างแล้วย้ายตำแหน่งนะครับ หรือว่าแตะค้างแล้วเลือกข้างบนครับเป็นการลบทิ้งออกไป ส่วน dock bar ด้านล่างครับผมสามารถจะปรับแต่งได้เช่นกันนะครับ นี่ครับลากออกมาเลยครับ แบบนี้เลยก็ได้นะครับ เราไม่ใช้หรอกตัวอีเมลครับ แตะออกมาโยนทิ้งครับ เราใช้ WhatsApp มากกว่าใช้ประจำวางครับแล้วในกรณีที่เราแอปมาวางซ้อนกันครับ จะเป็นการสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาอย่างเช่นเอา Twitter ครับกับ Seesmic ครับแตะเข้ามาชนกันปึ๊บจะกลายเป็นโฟลเดอร์ขึ้นมาครับ แตะค้างครับ ส่วนชื่อของโฟลเดอร์ครับสามารถเปลี่ยนเองได้ตามใจชอบครับ เรียบร้อยครับ เป็นโฟลเดอร์โซเชียลขึ้นมานะครับเอา Facebook วางเพิ่มก็ได้ครับแบบนี้แล้วก็ถ้าเกิดว่าใช้บ่อยจริงครับเอา WhatsApp ออกมาวางด้วยเอาทั้งหมดนี้มาวางข้างล่างได้เช่นกันครับเห็นไหมครับ ส่วนของ App Drawer ครับอยู่ตรงนี้ครับ App Drawer คือส่วนที่รวมแอปพลิเคชันต่างๆ ที่เราดาวน์โหลดมาจาก Google Play Store นั่นเองนะครับ นี่ครับ แล้วก็จะมีการแบ่งแท็บต่างๆครับอย่างเช่นเป็น all คือโชว์ทุกแอปพลิเคชันที่เรามีนะครับ frequent ก็คือแอปที่เราใช้บ่อยๆครับอะไรเล่นบ่อยก็จะโผล่ที่หน้านี้นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดครับคือเฉพาะแอปที่เราดาวน์โหลดมาจากตัว Google Play Store นั่นเอง ส่วนปุ่มด้านล่างครับ ปุ่ม Back ปุ่ม Home แล้วก็ปุ่ม Recent App นะครับผม ซึ่งปุ่ม Recent App หรือแอปล่าสุดที่เปิดนะครับผม นอกจากจะโชว์แอปพลิเคชันที่เปิดอยู่แล้วนะครับ สามารถจะสไลด์เพื่อปิดได้แบบนี้นะครับ รวมถึงแตะเพื่อไปที่แอปนั้นๆได้ด้วยนะครับผม เนื่องจากว่าปุ่มเมนูมันหายไปจาก Ice Cream Sandwich นะครับผมเห็นว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทาง HTC One X จะมีแถบดำๆล่างๆขึ้นมา 1 แถบ แล้วก็ทำให้หน้าจอมันเล็กลงนะครับผม HTC เขาเลยแก้ด้วยการออกอัปเดตออกมา ให้การใช้ปุ่มเมนูเนี่ยเป็นการกดปุ่ม Recent App ค้างไว้แบบนี้ครับ นี่ก็จะดึงปุ่มเมนูขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ สำหรับ HTC One V นะครับผมการจับภาพหน้าจอก็เหมือนกับ HTC รุ่นก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือใช้ปุ่ม Home แล้วก็ปุ่ม Power ครับ เราการปุ่ม Power ก่อนนะครับผมแล้วก็ปุ่ม Home ตามไปทันทีนะครับ Power Home นี่ครับ Screenshot Save to Camera Shot แปลว่ามีการ Capture หน้าจอหรือจับภาพหน้าจอเรียบร้อยแล้วครับ และนี่คือการทัวร์ UI คร่าวๆของ HTC One V พร้อมกับ Sense นะครับที่ Huawei Honor ครับ
มาต่อ
ซึ่งเป็นรุ่นที่ คงความเป็น Pure Google หรือ Ice Cream Sandwich ไปมาก เรียกได้ว่า 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ เพราะว่าจากหน้า lock screen เห็นไหมครับ นี่ซ้ายขวากล้องแล้วก็ Unlock คราวนี้มาดู Notification Bar ครับ เห็นไหมครับ สีฟ้านะครับโทนสีฟ้าแบบนี้ ธีมเดียวกับ Holo เลยครับ แต่ก็จะมีการเพิ่มส่วนที่เรียกว่า Power Control ครับ คือเป็น shortcut เอาไว้เปิดปิด Wi-Fi Bluetooth GPS อะไรแบบนี้ครับ อยู่ตรงนี้ด้วยเพิ่มเข้ามานะครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็น notification เช่นกันครับ เตือนว่าผมลงแอปอะไรไปบ้างนะครับ เลือกปิดได้ เข้าไป setting ปุ๊บ นี่ เห็นไหมครับ Ice Cream Sandwich เต็มเต็มครับ ส่วนมากที่เห็นก็คือจะมีแค่ส่วนของ widget นะครับผมที่เพิ่มเข้ามา เนี่ยเห็นพวก widget แบบนี้ครับที่ว่าทาง Huawei ทำเพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็สามารถจะหนีบนิ้วปุ๊บขึ้นมาแบบนี้ครับ แล้วก็เลือก add เพิ่มหน้าได้ครับ นี่ครับสูงสุดคือ 7 หน้านะครับผมแล้วก็เลือกลบหน้าทิ้งได้แบบนี้ครับ ส่วนการแตะค้างที่หน้าจอครับ จะเป็นการเลือกเปลี่ยน wallpaper ครับ ส่วนวิธีการ add พวก widget ต่างๆครับให้เรียกแอป Drawer ขึ้นมาก่อนนะครับนะครับจะเห็นว่าในแอป Drawer ครับจะมีแอปกับ widget นะครับ เมื่อเลือกมาที่ widget ปุ๊บแบบนี้ครับ ก็สามารถเลือก widget ไปวางที่หน้าจอได้ สมมติเราจะเลือกเอา Google Playbook ไปวางครับแล้วก็แตะค้างที่ Google Playbook แบบนี้ แล้วก็เลือกวางไปที่หน้าไหนก็ได้ครับ นี่ แอปพลิเคชันต่างๆบนหน้าจอครับ สามารถจะแตะค้างลากชนกัน ตึ้งกลายเป็นโฟลเดอร์ครับ ถัดมาครับส่วนของ Setting นะครับ ก็จะมี เรื่องของภาษาไทยครับ สามารถจะเปลี่ยน UI ทั้งหมดเป็นภาษาไทยได้นะครับ ผมไปที่ Language and Input นะครับผม เลือกภาษาเป็นภาษาไทยนะครับปึ๊บแบบนี้ นี่ครับ นี่ครับ UI เป็นภาษาไทยเลยครับ นี่ครับทั้งหมดเห็นไหมครับ จะเห็นนะครับว่าบน Huawei มี 4 ปุ่มคือเมนู Home Back แล้วก็ Search ส่วนปุ่ม Recent App ที่มีบน One V นี่หรือเป็น Ice Cream Sandwich เนี่ยมันหายไปไหนนะครับ มันใช้ปุ่ม Home ค้างแทนครับ กด Home ค้างไว้ปุ๊บแบบนี้ นี่ครับก็จะเป็น Recent App ขึ้นมาครับ สามารถจะเลือกเปิดปิดแอปต่างๆ ได้เช่นกันครับ แล้วก็ สามารถที่จะ ลัดเข้าไปที่แอปนั้นๆได้ด้วยครับ เข้าไป Setting แบบนี้ สำหรับ Huawei Honor ใช้การจับภาพหน้าจอ default ของ Ice Cream Sandwich ครับ คือปุ่ม Volume Down แล้วก็ปุ่ม Power ครับ 2 ปุ่มนี้นะครับ โดยการกดค้างไว้ครับปุ๊บประมาณ 1-2 วินาทีครับ จะถูกภาพถูกจับขึ้นมาแบบนี้ครับ เนี่ยกรณีที่เราเปิดเว็บขึ้นมานะครับผมอยากจะพับหน้าจอนะครับเราก็ง่ายๆครับ กด ปุ่ม power แล้วก็ปุ่ม volume down นะครับ 2 ปุ่มนี้ครับค้างไว้ประมาณ 1 วินาที นี่ครับ ก็จะทำการ capture หน้าจอจับภาพหน้าจอเรียบร้อย ก็เห็นนะครับว่าความลื่นไหลของ UI นี้ก็ถือว่าโอเคทีเดียวเลยนะครับสำหรับ เจ้า Huawei Honor นี้ถือว่าไม่ธรรมดาครับ เช่นเดียวกันครับ มันมีก็เลื่อนเช่นกันครับ และนี่ครับคือการปะทะกันของ HTC One V นะครับผมแล้วก็ Huawei Honor U8860 เป็นมือถือที่ว่าสเปคใกล้เคียงกันมากๆ แล้วก็ราคาก็ใกล้เคียงกันด้วยครับ 9,900 บาท 9,990 บาทนะครับผม ครับแน่นอนครับว่าเพื่อนๆเห็นจากรีวิวนะครับ ก็คงต้องไปตัดสินใจกันเองครับว่าชอบรุ่นไหนกันแน่ จะได้เลือกซื้อรุ่นที่ชอบถูกนะครับผม ส่วนตัวอย่างภาพถ่ายแล้วก็วิดีโอที่ถ่ายด้วยทั้ง 2 รุ่นนี้ ก็ไปดูกันได้ที่หน้าเว็บ droidsans.com ในหัวข้อรีวิว HTC One V ปะทะ Huawei Honor นะครับผมวันนี้ผมออโตพัทและทีมงาน DroidSans ลาไปก่อน สวัสดีครับ